ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะเป็นเรื่องสำคัญเรื่องสุดท้ายของเอ่อการให้ความรู้สำหรับประชาชนเกี่ยวกับการดูแลรักษาโรคตับในธีมเรื่องของครบชัดลึกนะครับ ตอนนี้ให้ชื่อว่า สิบ คำถามความเข้าใจผิดเกี่ยวกับการดูแลรักษาโรคตับนะครับ ก็จะเป็นประสบการณ์ที่คนไข้และญาติได้พูดคุยกันนะครับ แล้วก็ซักถามเราแล้วก็พบบ่อยๆนะครับ หมอก็จะลองสรุปมาแล้วก็ลองตอบคำถามให้ทุกท่านได้เข้าใจนะครับ ผมเริ่มที่คำถามแรกนะครับ คนคนไข้ก็มักจะถามว่าเวลาเราไปตรวจสุขภาพนะครับ ตรวจเลือดแล้วไม่พบว่าเป็นไวรัสตับอักเสบ แต่ว่า มีค่าตับอักเสบ คนไข้ก็จะงงๆว่าเอ๊ะตกลงจะเป็นกลุ่มเสี่ยงหรือไม่เป็นกลุ่มเสี่ยงต่อโรคตับ และจะเป็นตับแข็งหรือไม่นะครับ บางคนเข้าใจว่าถ้าไม่พบเชื้อไวรัสตับอักเสบไม่กินเหล้าเนี่ยไม่ตับแข็งแน่นอน ซึ่งอันเนี้ยจริงหรือไม่นะครับ คำตอบก็คือว่าไม่น่าจะจริง เหตุผลเพราะว่า ถูกต้องครึ่งหนึ่งครับว่าตับแข็งส่วนใหญ่ในคนไทยนะครับ รวมทั้งต่างชาติเนี่ยจะมีเหตุปัจจัยหลาย ๆ อย่าง เช่นการดื่มสุราแอลกอฮอล์ทุกชนิด นะครับ ไวรัสตับอักเสบแน่นอนเป็น สาเหตุที่พบได้บ่อย แต่ยังมีสาเหตุอื่น ๆ อีกมากเลยนะครับ ในปัจจุบันที่พบว่าเริ่มกำลังพบได้มากขึ้นเรื่อย ๆ เช่น คนไข้เบาหวานที่เป็นมานานๆ คุมเบาหวานไม่ได้ดี คนไข้โรคอ้วน เหล่านี้ทำให้เกิดภาวะที่เราเรียกว่าไขมันพอกตับหรือตับคั่งไขมัน พอเป็นนานๆเข้ากลุ่มนี้ก็ทำให้ตับแข็งได้นะครับ หรืออีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มที่เป็นตับอักเสบเรื้อรังจากโรคที่ภูมิคุ้มกันทำร้ายตับตัวเอง อันนี้ก็จะทำให้เกิดตับแข็งได้ นั้นจะเห็นว่ามันมีเหตุอื่นๆนำมามากกว่าที่เราเข้าใจนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ที่ควรจะ ไม่ชะล่าใจนะครับ ควรจะหาสาเหตุให้ครบ โดยเฉพาะถ้าตรวจสุขภาพแล้วพบค่าเลือดการทำงานตับผิดปกติ คำถามถัดไปก็คือว่าหากมีอาการท้องมานหรือขาบวมจะต้องเป็นโรคตับแข็งจริงหรือเปล่านะครับ ก็เช่นเดียวกันนะครับ อย่างที่เราคุยกันไปในหลาย ๆ ตอนว่าตับแข็งแน่นอนถ้ายืนยันว่าเป็นตับแข็งแล้วมีท้องมานมีขาบวมได้ ก็แปลว่าตัวอาการตับแข็งแย่ลง แต่ถ้าวกกลับมาคนไข้ไม่ทราบเลยว่าเป็นตับแข็งมาก่อน มาด้วยอาการขาบวมท้องมานอาจจะไม่ใช่โรคตับแข็งก็ได้นะครับ เช่นจากในภาพนะครับโรคหัวใจล้มเหลว ถ้าเรามีคนที่รู้จักนะครับโดยเฉพาะผู้สูงอายุนะครับที่มีความเสี่ยง เช่น มีเบาหวาน ความดัน ไขมันสูงนะครับเป็นโรคโรคของลิ้นหัวใจผิดปกติเหล่านี้พอเป็นนานๆเข้านานๆเข้าหัวใจทำงานได้ไม่ดีนะครับหัวใจก็ล้มเหลวก็มีอาการขาบวมได้เป็นหนักๆเข้าก็มีน้ำในช่องท้องได้ แต่มักจะมีอาการร่วมด้วยอย่างอื่นนะครับนอกจากขาบวมที่เราคุยบางทีก็จะมีเรื่องของเหนื่อยอาการเหนื่อยจะเด่นมากเดินเคยเดินได้ไกลๆไปตลาดได้เริ่มเดินไม่ได้แล้วเริ่มติดเตียงแล้วเดินขึ้นบันไดไม่ไหวแล้ว เคยนอนราบได้จะเริ่มนอนราบไม่ได้แล้วต้องนอนยกหัวสูงนะครับแล้วก็หายใจเร็วแรงอันนี้ก็เป็นยกตัวอย่างว่ามันมีโรคอื่นๆได้ด้วย อีกโรคหนึ่งนอกจากโรคหัวใจล้มเหลวแล้วก็จะมีโรคไตวายได้นะครับคนไข้เหล่านี้ก็จะมีอาการผิวสีคล้ำๆนะครับมีปัสสาวะออกน้อยนะครับมีค่าเลือดอันนี้ไม่ยากค่าเลือดค่าไตจะขึ้นสูงมากค่าของเสียของไตก็ขึ้นสูงมาก อีกโรคหนึ่งก็คือมีน้ำในช่องท้องขาอาจจะไม่บวมนะครับก็เป็นโรคเลือดของเยื่อบุช่องท้องอักเสบติดเชื้อเช่นติดเชื้อวัณโรคหรือเป็นโรคมะเร็งในช่องท้องแพร่กระจายเข้าไปอันนี้ก็จะท้องมานได้ฉะนั้นจะเห็นว่าท้องมานหรือขาบวมอย่างเดียวเนี่ยไม่เท่ากับโรคตับ แพทย์ผู้ดูแลเนี่ยจะพยายามวินิจฉัยแยกว่าเป็นโรคตับแข็งเป็นโรคไตเป็นโรคหัวใจเป็นโรคเยื่อบุช่องท้อง มีวิธีค้นหาสาเหตุได้ คำถามถัดไปครับถ้าแพทย์แจ้งว่ามีภาวะตับแข็งโอกาสเสียชีวิตสูง และจะเกิดภาวะแทรกซ้อนในเวลาอันสั้นรักษาไม่ได้จริงหรือไม่อันนี้ส่วนใหญ่คนไข้และญาติก็จะมาในลักษณะแบบ เขาเรียกว่ากังวล กลัวนะครับนะซึ่งจริงๆไม่น่าจะเป็นขนาดนั้นนะครับ คุณหมออาจจะเตือนด้วยความหวังดีอะไรก็ตามนะครับหรือว่าจะฟังแล้วก็อาจจะแปลความผิดไปนะครับอย่างที่เคยเล่าให้ฟังนะครับว่า ในแง่ของสาเหตุของตับแข็งเนี่ยมีสาเหตุหลายสาเหตุเช่นไวรัสตับอักเสบ B C สามารถรักษาได้ถ้าเราสามารถรักษาต้นเหตุได้ตัวตับแข็งจะดีขึ้นนะครับความรุนแรงของโรคก็ลดลง อีกเรื่องหนึ่งก็คือระยะของตับแข็งเนี่ยนะครับโดยเฉพาะถ้าเป็นแรกๆเราเรียกว่าตับอักเสบเรื้อรังเนี่ยนะครับยังไม่มีร่องรอยของตับแข็งเช่นไม่มีบวมไม่มีม้ามโตไม่มีเลือดออกทางเดินอาหาร กลุ่มนั้นเนี่ยถ้ามีค่าตับผิดปกติเรามีเครื่องไม้เครื่องมืออย่างที่เคยเล่าไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นอัลตราซาวด์นะครับการตรวจด้วยเครื่องที่เรียกว่าเครื่องไฟโบสแกนนะครับการเจาะเนื้อตับมาตรวจการดูค่าทำงานตับเอามาคำนวณเหล่านี้สามารถแยกคนไข้เป็นเหมือนสามสีคล้ายๆแบบนี้นะครับอันนี้แยกด้วยตัวเครื่องวัดไฟโบสแกนนะครับ เช่นถ้าค่าตับคนปกติพังผืดเริ่มต้นมีและเคยตับอักเสบซ้ำๆซากๆซ่อมแซมของตับจะเกิดเป็นแผลพังผืดเกิดขึ้นแต่ยังไม่เยอะคนปกติวัดค่าจะได้ไม่เกินหกหน่วยหกกิโลปาสคาลถ้าไม่ถึงสิบอันนี้ก็ถือว่าเป็นระยะต้นนะครับยังรักษาให้หายได้นะครับเช่นจากน้ำหนักมากโรคอ้วนลดน้ำหนักอันนี้ก็หายเลย แต่ถ้าเข้าไปเกิน สิบห้าถึงยี่สิบ หน่วยขึ้นไป อันนี้เข้าข่ายตับเริ่มแข็งแล้ว อันนี้ไม่หายแล้ว อันนี้ต้องมีกระบวนการรักษาที่จำเพาะ กลางๆก็อยู่ระหว่าง สิบถึงสิบห้า เพราะฉะนั้น สาม กลุ่มนี้ถามว่าอัตราเสียชีวิตภาวะแทรกซ้อนเหมือนกันไหม คำตอบเร็วๆคือไม่เหมือน เพราะสีเขียวหายได้ สีแดงอาจจะมีโอกาสเกิดแทรกซ้อนได้มากกว่า เหล่านี้เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นคนไข้ต้องทราบก่อนว่าระยะของโรคทั้งอักเสบเรื้อรังพังผืดนั้น หรือตับแข็งที่เคยคุยว่าเป็นพวกกลุ่ม Child-Pugh score นะครับ ว่าเป็นระยะต้นหรือท้ายหรือมีภาวะแทรกซ้อนไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ควรจะต้องประเมินให้ชัดเจนก่อน อันนี้ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นที่ผมคิดว่าเราต้องเข้าใจเรื่องนี้ให้แจ่มชัดครับ นี่เราเอาไปแล้วนะครับ เรื่องของการคำนวณคะแนน Child-Pugh score นะครับ จาก แลบสามตัวและการทางคลินิกสองอย่างนะครับ สามารถ Copy ไปแล้วก็ไปประเมินเลยนะครับ ถ้าเกิน สิบ แต้มขึ้นไป กลุ่มนี้ก็เป็นระยะโรคที่เป็นหนักแล้ว ถ้าต่ำอยู่ที่ ห้าถึงหก แต้ม แปลว่าเป็นตับแข็งระยะต้นครับ ยังรักษาให้ดีขึ้นได้ อยู่ได้เป็น สิบ ปีสบายๆ จากโรคตับไม่มี เอ่อ หรือว่ามีความเสี่ยงต่อภาวะแทรกซ้อนไม่มากนักนะครับ อันถัดไปถามว่าถ้าคุณหมอหรือแพทย์แจ้งว่ามีตับแข็งเนี่ย ต้องนอนพักเท่านั้นเลยใช่ไหม ห้ามออกกำลังกายใดๆเลยใช่ไหม ให้กินน้ำหวานมากๆถูกต้องไหม คงเคยได้ยินแบบนี้อยู่เป็นระยะนะครับ คำตอบก็คือไม่จริงนะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมเรียนไปแล้ว เพราะว่าตับแข็งต้องเริ่มต้นที่ระยะโรค ในกรณีที่เป็นระยะโรคตับแข็งระยะต้นๆเลยเนี่ยนะครับ ที่เราเรียกว่า Child-Pugh หรือ ซี พี ระยะ A เนี่ยนะฮะหรือ B เนี่ยนะครับ คนไข้ยังสามารถทำกิจกรรมตามปกติได้ คนไข้ส่วนใหญ่ยังไม่มีอาเจียนเป็นเลือด ยังไม่มีเรื่องของท้องมานมากมายนัก เดินออกกำลังกายได้ครับ ตามปกติเลย ไม่ต้องหักโหม เน้นระยะเวลาที่ยาวนาน ไม่จำเป็นต้องไปวิ่งไกลๆ แค่เดินเร็วๆก็ได้ผลแล้ว ปั่นจักรยาน ว่ายน้ำ ทำสิ่งที่ตัวเองถนัด ทำได้เลยครับ แต่สิ่งที่แนะนำมากกว่าก็คือว่างดสาเหตุที่สำคัญที่ทำให้ตับทรุดลง เช่น แอลกอฮอล์ทุกชนิด อาหารเสริมสมุนไพร ยาแผนปัจจุบันที่ไม่จำเป็น ต้องบอกคุณหมอที่ดูแลท่านอื่นๆว่าเรามีตับแข็งนะ ระยะต้น ระยะกลาง ระยะท้าย ยานี้อันตรายต่อตับไหม อันนี้ก็คือต้องคุยกัน ออกกำลังกายได้ อาหารเน้นพลังงานต่อวัน สามสิบ กิโลแคลต่อกิโล เช่น ถ้า หกสิบ กิโลก็ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย กิโลแคล นี่ก็ต้องไปดูว่ามันกินอะไรได้บ้างนะครับ โซเดียมต้องต่ำ ลดไม่จัดนะครับ รับประทานอาหารที่มีผลดีต่อสุขภาพ ส่วนใหญ่ก็จะเน้นโปรตีนจากพืชจากสัตว์ได้นะครับ เช่นโปรตีนสีขาว เช่นไข่ขาว เนื้อปลาอกไก่เต้าหู้ พืชตระกูลถั่ว เหล่านี้ดีเลยนะครับ สามารถหาได้ทั่วๆไป หลีกเลี่ยงอะไร หลีกเลี่ยงอาหารทะเลที่อาจจะกึ่งสุกดิบได้ มีเปลือกหนา เช่นปู หอย พวกพวกนี้จะมีแบคทีเรียปนเปื้อน หัวกุ้ง เป็นต้น มักไม่สุก อันนี้ก็จะมีแบคทีเรียเข้ากระแสเลือดได้ งดยาไม่จำเป็นพูดไปแล้วรวมทั้งอาหารเสริมสมุนไพรนะครับเพราะหลายตัวนอกจากทำให้ตับเสียแล้วไตก็เสื่อมลงได้เหล่านี้เป็นสิ่งที่ควรทำมากกว่านั้นเรื่องของน้ำหวานต้องกินไหมไม่เน้นเลยนะครับไม่ได้ช่วยอะไรนะครับนั่นเป็นความเชื่อในอดีต นะครับอื่นๆที่ทำได้มากขึ้นก็คือเรื่องของถ้าเป็นคนอ้วนก็ลดน้ำหนักลงออกกำลังกายก็ช่วยลดน้ำหนัก ถ้ามีต้นเหตุเช่นไวรัสตับอักเสบก็กินยาซะถ้าเป็นจากแอลกอฮอล์งดซะถ้าเป็นจากโรคอ้วนลดน้ำหนักพูดไปแล้ว ถ้าเป็นตับแข็งสิ่งที่ต้องทำมากกว่าคือดูแลเรื่องของการเฝ้าระวังมะเร็งตับนะครับเพราะว่าตับแข็งกับมะเร็งตับเนี่ยแยกกันได้ยากมากมีความเสี่ยงอยู่เราก็ต้องติดตามด้วยการตรวจเลือดแล้วก็อัลตราซาวด์ทุกหกเดือน ระวังเรื่องการติดเชื้อนะครับช่องทางการติดเชื้อที่เจอบ่อยๆก็คือที่ผิวหนังเช่นผิวแห้งเกาคันเป็นแผลก็จะติดเชื้อปัสสาวะอักเสบนะครับไอ นะครับเหล่านี้เป็นต้นนะครับ กรณีถ้ามีวัคซีนป้องกันโรคนะครับที่ผ่านมาเช่นเรื่องโควิดโรคตับสามารถรับวัคซีนโควิดได้ไข้หวัดใหญ่ได้นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ไม่ได้มีประเด็นข้อห้ามใดๆเลยนะครับเพราะนั้นก็ไม่จริงนะครับไม่ต้องไปกินน้ำหวานไม่ต้องนอนพักตลอดนะครับทำกิจกรรมได้ตามปกติ ยกเว้นในระยะท้ายสุดๆระยะชายผิวสี่อันนั้นแน่นอนเข้าใจได้แต่ก็ไม่ได้ห้ามการเดินเมื่อเมื่ออาการดีขึ้นนะครับนี่ก็ต้องดูเป็นกรณีไปนะครับ คำถามถัดไปก็คือว่า ยาที่ใช้บ่อยในคนไข้ตับแข็งเนี่ยที่เคยมีอาการซึมสับสนเช่นยาระบายเนี่ยคนไข้มักถามเนื่องจากราคาค่อนข้างแพงนะครับ คนไข้บอกว่าถ้าถ่ายเองได้ไม่ต้องกินยาเลยได้ไหม นะครับเพราะถ่ายเองอยู่แล้วนะครับ คนไข้ก็ดูเป็นสองกลุ่มครับกลุ่มที่ถ่ายเองได้ดีอยู่แล้วไม่มีอาการแทรกซ้อนใดๆเลยอาจจะอนุโลมได้ ในกรณีตรงข้ามถ้าคนไข้กลุ่มที่เป็นตับแข็งนั้นเคย ในโจทย์นี้นะครับเคยมีอาการซึมสับสน และหากอาการซึมสับสนนั้นเชื่อมโยงกับอาการท้องผูก แนะนำว่าไม่ควรหยุดครับควรจะกินครับเพียงแต่ความถี่ของการกินยาระบายเนี่ย และปริมาณการกินเนี่ยดูให้เหมาะสมกับตัวเองเช่น ถ่ายทุกวันนะแต่บางครั้งถ่ายไม่หมดถ่ายค้างค้างค้างผ่านไปสักอาทิตย์สองอาทิตย์ก็เกิดอาการซึมสับสนเพราะนั้นเราอาจจะใช้เป็นอาทิตย์หนึ่งสักสองครั้งดีไหมทานแล้วมันช่วยทำให้ถ่ายได้มากขึ้นคล้ายๆภาษาชาวบ้านคือล้างของเสียออกให้มากพอเหล่านี้ก็จะช่วยทำให้อาการเสี่ยงต่อการซึมสับสนลดลงนะครับก็จะลดปริมาณการใช้ลงได้ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูประวัติของตัวเองด้วยนะครับ คำถามถัดไปยอดนิยมเลยคนไข้มักจะได้รับข้อมูลที่อาจจะทำให้กลัวกังวลกับกลุ่มสเตตินสเตตินคือยากลุ่มลดไขมัน เขาจะรู้มาว่าสเตตินทำให้ตับอักเสบเพราะฉะนั้นฉันเป็นโรคตับแข็งหรือตับอักเสบเรื้อรังฉันไม่กล้าใช้ไม่ควรใช้ถูกต้องไหมถ้ามีไขมันในเลือดสูงก็ปล่อยมันสูงไปคุมอาหารเอาคุมได้บ้างไม่ได้บ้างตกลงใช้ได้ไหมครับหมออันนี้ก็เป็นคำถาม คำตอบก็คือว่าปัจจุบันเนี่ยยากลุ่มสเตตินเนี่ยข้อมูลวิจัยออกมามากมายทีเดียวนะครับสิ่งที่จะบอกมีสองเรื่องใหญ่ๆหนึ่งใช้ได้ครับถ้ามีข้อบ่งชี้ชัดเจนเช่นระดับไขมันในเลือดสูงมากนะครับมีความเสี่ยงสูงต่อการเกิดเส้นเลือดทั้งหลอดเลือดหัวใจสมองใช้ได้เลยครับเพราะยาสเตตินมีหลายกลุ่มให้เลือกมากมายคุณหมอที่ดูแลก็จะเลือกยาให้เหมาะสมกับโรคโดยเฉพาะถ้าเป็นโรคตับ อันที่สองในคนไข้ที่เป็นตับอักเสบเรื้อรังหรือมีตับแข็งระยะต้นเนี่ยการใช้ยาสเตตินเนี่ย เกิดผลข้างเคียงต่อตับหรือตับอักเสบเนี่ยเกิดได้ครับแต่น้อยมากไม่ต่างจากคนที่ไม่มีตับแข็งเลยเพราะฉะนั้นอดีตที่เคยบอกว่ากินแล้วจะตับอักเสบได้มากนะไม่จริงนะครับเพราะฉะนั้นใช้ได้ ประเด็นสุดท้ายเดี๋ยวนี้ข้อมูลปัจจุบัน มีการเพิ่มเติมการศึกษามากขึ้นพบว่าไข้โรคตับแข็งระยะต้นๆเนี่ยมีการใช้สเตตินในกลุ่มที่ใช้มานานๆปรากฏว่าสเตตินเป็นเพื่อนครับเป็นตัวที่ช่วยทำให้การทำงานตับดูเหมือนจะดีขึ้นด้วยซ้ำไป งั้นด้วย สองสาม เหตุผลเนี่ยไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลเรื่องของยาสเตตินถ้ามีข้อบ่งใช้ใช้ได้เลยนะครับ ข้อที่เจ็ด ถ้ามีโรคตับอักเสบจากแอลกอฮอล์แล้วจะไม่มีทางหายขาดถึงแม้จะหยุดดื่มจริงหรือไม่อันนี้ก็เป็นลักษณะที่คนไข้คล้ายๆหมดหวังแล้วฉันกินมาตั้งนานแล้วจะไปหยุดอย่าไปหยุดมันเลยยังไงก็ไม่หายแล้วอันนี้ก็ไม่จริงอีกนะครับ อยากจะให้ช่วยกันนะครับโดยเฉพาะผู้ดูแลครอบครัวแล้วก็คนไข้ต้องเข้าใจประเด็นนี้นะครับว่า เวลาเราดื่มแอลกอฮอล์มาสักพักหนึ่งจนมีตับอักเสบหรือมีโรคตับเกิดขึ้นเนี่ย โรคตับนั้นอยู่ในระยะใด นะครับไม่ใช่ทุกคนจะเป็นตับแข็งแล้วเสียชีวิตทันทีจากการดื่มแอลกอฮอล์ไม่ใช่นะครับเวลาดื่มไปสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยจากตับปกติตามรูปเนี่ยนะครับสีเขียวๆคือตับดีอยู่ นะครับประมาณสักส่วนใหญ่แหละเนื่องจากว่ามันมีทั้งแคลอรี่พลังงานเยอะในเบียร์ในเหล้าก็จะเกิดไขมันสะสมในตับก่อนนะครับเป็นส่วนใหญ่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เกิดไขมันสะสมในตับอาจจะยังไม่อักเสบครับประมาณครึ่งหนึ่งเริ่มมีการอักเสบแปลว่ากินมามากพอกินมานานพอ นะครับและอีกส่วนหนึ่งแค่ประมาณสัก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันอักเสบและนานและมากพอก็จะเกิดพังผืดในตับอันนี้ชักหนักหน่อยละ เมื่อมีอักเสบและมีพังผืดกลุ่มนี้เนี่ยประมาณสักหนึ่งในห้าถ้าจำง่ายๆงั้นถ้าเราประตรวจแบบนี้แล้วรู้ว่าโอ้ตับเราเริ่มมีพังผืดมีไขมันตับจากการดื่มเหล้านะหนึ่งในห้าจะเป็นตับแข็ง นั้นจะเห็นว่าไม่ใช่ทุกคนเป็นตับแข็ง แน่นอนถ้ามีตับแข็งไปสักพักหนึ่งสุดท้ายก็มีโอกาสเป็นมะเร็งตับ สามถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นก็อยู่ที่เราว่าเราอยู่ระยะไหนยิ่งเราเบรกหรือหยุดการดื่มได้ตั้งแต่ระยะต้นๆ โอกาสหายก็มากขึ้น แพทย์จะประเมินจากอะไรครับประเมินจากอาการอาการแสดงครับประเมินจากผลเลือดประเมินจากการประเมินพังผืดตับที่เราเคยกล่าวไปแล้วเพราะนั้นยังมีโอกาสให้ตับฟื้นตัวนะครับหากหยุดดื่มแอลกอฮอล์เด็ดขาดนั้น ช่วยให้กำลังใจกัน คำถามถัดไปก็คือว่า แล้วกรณีตับอักเสบถ้าหยุดดื่มบางคนก็ยังไม่แล้วใจเนาะกินบ้างนิดหน่อยได้ไหมมันต่างกันไหมคุณหมอขอสักหน่อยนึงจากเดิมกินทุกวันขออาทิตย์ละสักสองสามหนได้ไหม คำตอบอย่างที่รูปนี้นะครับ นี่เป็นการสรุปข้อมูลในคนไข้ที่กินแอลกอฮอล์มานานๆจนมีตับอักเสบแล้ว กลุ่มนี้ถ้าอักเสบหนักๆเลยเสียชีวิตหนึ่งในห้านะครับก็คือกินจนหนักจนแบบแย่ตับจะทรุดเหลืองท้องมานเสียชีวิตเลยหนึ่งในห้านะครับ ในกรณีที่เริ่มมีตับอักเสบแล้วและยังไม่หนักนักเนี่ย เทียบระหว่างกลุ่มซ้ายคือหยุดเด็ดขาดเลย ถ้าดูตัวเลขจะเห็นว่าครึ่งหนึ่ง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันยังคงคงอักเสบอยู่เนาะแต่มันอาจจะดีขึ้นนิดหน่อย แต่ประมาณสักหนึ่งในสามครับ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยตับฟื้นตัวหายเลยสู่ตับปกติ นั้นตอบคำถามอันนี้ก็คือว่าถ้าหยุดดื่ม ยังมีโอกาสทรงๆครึ่งหนึ่งหนึ่งในสามรวมกันสองกลุ่มเนี้ยเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยทั้งทรงๆและดีขึ้นว่างั้นเถอะยิ่งหยุดนานเกินสามปียิ่งดีขึ้นมาก แน่นอนบางคนหยุดดื่มณจุดนี้แต่ตับมันเริ่มเสียไปมากแล้วประมาณหนึ่งในห้าก็ยังเป็นตับแข็งอยู่อันนี้ก็ รักษาไปตามสภาพแต่ก็ยังดีอยู่ เทียบกับคนที่กินบ้างหยุดบ้างดื่มต่อไปบ้าง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ตับแข็งเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตับอักเสบเรื้อรัง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับที่จะฟื้นเพราะฉะนั้นตอบคำถามชัดเจนนะครับถ้ายังคงดื่มอยู่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับโอกาสฟื้นตัวไม่มี เพราะฉะนั้นควรจะหยุดดื่มก่อนถึงจะมีโอกาสฟื้นตัวนะครับข้อมูลนี้ตอบชัดเจนนะครับ โจทย์ข้อที่แปดคนไทยที่ใช้สิทธิสุขภาพถ้วนหน้าสิทธิประกันสังคม เข้าถึงยาดีๆในการรักษาไวรัสตับอักเสบ B และ C ได้หรือไม่เพราะเรารู้ว่าในอดีตเนี่ยกลุ่มที่เข้าถึงได้แน่ๆก็คือกลุ่มสิทธิข้าราชการนะครับก็เป็นลักษณะทั่วๆไป ปัจจุบันเนี่ย ต้องขอบคุณทางรัฐบาลและก็อย.นะครับทางกระทรวงสาธารณสุขที่ช่วยกันสนับสนุนทั้งกลุ่มสมาคมวิชาชีพสมาคมโรคตับ มูลนิธิตับนะครับช่วยกันทุกแขนงเลยนะครับ ผลักดันให้คนไทยเข้าถึงสิทธิ์ในการรักษาด้วยยาที่ดีมากนะครับทั้งไวรัสตับอักเสบ B ชื่อยาก็จะเป็นทีนอโฟเวียอาราฟินามายขนาด ยี่สิบห้า มิลลิกรัมวันละหนึ่งเม็ดเข้าถึงได้เลยนะครับ และก็ไวรัส C ซึ่งเป็นยาที่รักษาให้หายขาดได้โดยกินยาวันละหนึ่งเม็ดเหมือนกันชื่อโซฟอสบูเวียและเวลพาทาสเวียนะครับวันละหนึ่งเม็ดสองอย่างอยู่ในหนึ่งเม็ดเดียวเนี่ยกินวันละครั้งแปดสิบสี่วันหรือสิบสองสัปดาห์โอกาสหายขาด เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ กลุ่มนี้เข้าถึงได้แล้วเชื่อว่าในปีหน้านะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับทุกท่านก็จะมีโอกาสเข้าถึงยากลุ่มนี้นะครับก็สอบถามแพทย์ที่ดูแลใกล้บ้านได้ คำถามเหล่านี้เนี่ยถามว่าต้องมีการคัดกรอง การคัดกรองยังไม่ครอบคลุมนะครับ เพราะนั้นเราอาจจะต้องเสียสตังค์ในการไปตรวจว่าเราเป็นหรือไม่เป็นก่อนนะครับ ซึ่งจะมีการตรวจคัดกรองด้วยแลบง่ายๆประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ถ้าสงสัยว่าเป็นเช่นไวรัส ซี เนี่ยจะมีการตรวจคัดกรองละเอียดเลย เพื่อยืนยันว่าเป็นไหม ภาษาเราเรียกว่า เอส ซี วี อาร์ เอ็น เอ นับปริมาณไวรัสนะครับ ตรงนี้จะแพงหน่อย หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน กว่าบาทนะครับ ถ้ารู้ว่าเป็นเอาข้อมูลผลตรวจทั้งหมดเก็บไปให้คุณหมอที่โรงพยาบาลนะครับ ก็จะเข้าสู่กระบวนการรักษาด้วยยาฟรีที่พูดไปแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่แจ้งให้ทราบว่าเรามีสิทธิ์เข้าถึงการรักษาได้ สองคำถามสุดท้ายนะครับ ถ้ามีตับแข็งและมีมะเร็งตับแปลว่าแย่แล้วอยู่ในระยะท้ายไม่มีวิธีรักษาใดๆจริงหรือไม่ อาจารย์ของเรานะครับ อาจารย์สุพัชยะนะครับ อาจารย์ที่ดูเรื่องมะเร็งตับคลินิกที่เราวันพฤหัสบ่ายที่ภปรชั้นสามเนี่ยเคยแนะนำและก็สรุปข้อมูลว่าจริงๆต้องประเมินครับ ยังมีความหวังครับ เราต้องประเมินระยะโรคของมะเร็งตับนะครับ ดูว่าตับแข็งรุนแรงมากน้อยแค่ไหนนะครับ ถ้าตับแข็งไม่มากโอกาสรักษายังมี อันที่สองดูก้อนมะเร็งตับว่าขนาดโตไหม ถ้าโตไม่มากก็ยังรักษาได้ดี เผลอๆหายขาดได้ สุดท้ายก็ดูว่าก้อนมะเร็งนั้นกินเส้นเลือดหลักของตับหรือไม่ จากในภาพเนี่ยนะครับในคลินิกที่เราทำเนี่ยนะครับจำนวนคนไข้เกือบห้าร้อยรายเนี่ยจะเห็นว่าคนไข้ที่อยู่ระยะต้นๆเราเรียกว่า บี ซี แอล ซี เอ เนี่ยโอ้โห สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ระยะท้ายสุดที่โตมากกินเส้นเลือดแล้วรักษาไม่ไหวเนี่ยมีแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ระยะกลางๆอีกส่วนหนึ่ง เพราะฉะนั้นยังมีความหวังนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปตัดความหวังตนเอง ประเมินตรงนี้ก่อน ซึ่งถ้าเราทราบข้อมูลนี้จะทำให้การรักษาง่ายขึ้น ระยะโรคเนี่ยภาษาของเอ่อทางวิชาการเราเรียก บี ซี แอล ซี Barcelona Staging นะครับ ก็ระยะศูนย์กับระยะ A เนี่ยสีเขียวๆเนี่ยสไลด์เนี่ยจะดูยากนิดนึงแต่ต้องการจะบอกแค่ว่าถ้าเป็นระยะต้นเนี่ยคุณหมอหวังผลให้หายขาดเลยนะ ในขณะแน่ๆถ้าเป็นระยะท้ายแน่นอนมันก็รักษาตามอาการนะครับ แม้แต่ระยะ C ซึ่งก็เป็นมากพอสมควรเนี่ยการใช้ยาเคมีบำบัดปัจจุบันก็อยู่รอดได้เกิน สองจุดสอง ปีกว่าขึ้นไปนะครับจะเห็นว่าผลการรักษาดีขึ้นเรื่อยๆ มีวิธีมากมายเลยครับ เช่นที่เรามีสไลด์หรือว่าบทบรรยายเรื่องมะเร็งตับไปฟังตรงนั้นได้นะครับ สรุปเช่น วิธีการเอาเข็มเหล็กจิ้มความร้อนเข้าไปเผาก้อนก็ทำได้ในก้อนเล็กๆนะครับ การผ่าตัดเอาก้อนออกเลยนี่ก้อนมะเร็งก้อนมะเร็งตัดออกมาก็หายขาดได้นะครับ ถ้าก้อนไม่โตมาก หรือกรณีถ้าเป็นระยะลุกลามแล้วการให้ยาเคมีบำบัดมีหลายชนิดที่ปัจจุบันเมืองไทยมีแล้ว การฉีดยาเข้าไปผ่านเส้นเลือดเพื่อไปบล็อกเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงอาหารให้ก้อนมะเร็งมันโตขึ้น ถ้าอุดตันตรงนี้ก็จะดีขึ้นได้นะครับ ท้ายสุดนะครับ ถ้ามีภาวะแทรกซ้อนบ่อยครั้งตับแข็งแย่แล้ว สงสัยจะเสียชีวิตแน่ๆใช่ไหมไม่มีวิธีรักษาใดๆเลยใช่ไหม คำตอบคือไม่ถูกต้องครับปัจจุบันวิทยาการมันไปไกลมากนะครับอย่างที่เคยเล่าให้ฟังแล้วนะครับเรื่องการปลูกถ่ายตับทำได้ในโรงเรียนแพทย์หลักๆหลายแห่งนะครับเป็นการนำตับที่ยังแข็งแรงดีมาปลูกถ่ายให้กับผู้ป่วยที่มีตับแข็ง และตับวายนะครับที่มีภาวะแทรกซ้อนต่างๆมากมายนะครับอันนี้ก็อาศัยบุคลากรที่มีความชำนาญหลายฝ่ายร่วมกันนะครับก็ติดต่อได้ในโรงพยาบาลใกล้บ้านของท่านโดยเฉพาะโรงพยาบาลที่เป็นโรงเรียนแพทย์ขนาดใหญ่ เพราะนั้นโดยทั้งหมดสิบคำถามที่ผมคัดเลือกมาต้องการจะสรุปว่าคนไข้และญาติยังมีความหวังในการดูแลรักษาโรคตับให้ดีขึ้นนะครับก็เชิญชวนให้ทุกท่านฟังให้ครบทั้งสิบห้าตอนนะครับก็จะเป็นประโยชน์ในการนำไปใช้เพื่อสุขภาพโรคตับของท่านให้ดีขึ้นต่อไปครับกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
ผมขอขอบพระคุณทางมูลนิธิตับแห่งประเทศไทย กองทุนโรคตับคั่งไขมันมูลนิธิคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ในการให้ทุนสนับสนุนเพื่อรักษาผู้ป่วยโรคตับและโรคทางเดินอาหารของคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์ครับ ทั้งนี้ผมขอเรียนเชิญและชวนเชิญผู้มีจิตศรัทธา มาบริจาคให้กับกองทุน มูลนิธิ คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเพื่อนำไปใช้ในการช่วยเหลือผู้ป่วยและช่วยในเรื่องของการทำวิจัยโรคเกี่ยวกับทางเดินอาหารและโรคตับต่อไปครับ ทั้งนี้ผู้ที่บริจาคสามารถใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีได้ด้วยนะครับกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ